สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้อง กี่โมงแล้ว จะ 10 โมง 45 นาทีละ วันนี้วันหยุดอีกแล้วจ้ะ วันศุกร์ วันศุกร์คนที่บ้านไปทำงานในเมือง ก็เลยอยู่บ้านคนเดียวจ้ะ กำลังจะเตรียมล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้วก็เลยมาเตรียมปอกผัก จะล้างผักทำซุปจ้ะ ซุปผัก ซุป ทำซุปประจำจ้ะ ทำหมดก็ทำ หมดก็ทำ คราวก่อนซุปฟักทอง วันนี้ซุป เขาเรียกหัว จะเขาเรียกอะไรเนาะ มันเหมือนแครอทหัวขาวๆ อะ แต่อยู่นี่เขาเรียก Knorrselder เอ้ย ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวดูชื่อกันเด้อ เขาเรียก ปาสตินาค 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 บ้านเองก็แครอทขาวเนาะ กินหลากหลาย เป็นยังไงเด้ง วันนี้หยุดพี่น้อง วานไปเข้ากะบ่าย หยุดวันก่อน รอบก่อนทำควบกะเช้าบ่ายเช้าบ่าย 2 วันติด แล้วก็หยุดวันหนึ่ง แล้วก็ไปเข้ากะบ่ายวานนี้ แต่มีความรู้สึกเหนื่อย มีความรู้สึกเหนื่อย ขนาดหยุดวันหนึ่งคั่น แล้วก็ไปวันเดียว ตอนนั้นทำ 4 วันเนาะ แล้วก็หยุดวันหนึ่งคั่น ปอกหอมใหญ่ แครอท ปาสตินาค ปอกเตรียมไว้ สักบ่ายๆ จะทำ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้จะทำความสะอาดบ้านอีกแหละ เช็ดฝุ่น ถูพื้น ค่อยๆ ทำไปจ้ะ เหนื่อยก็หยุด บนบ้านอีก ทำไปเรื่อยๆ หน้าหนาวอย่างนี้มันต้องขยันเช็ดด้วยเด้ หน้าหนาวอะ ไม่ได้ทำนานแหละ ไอ้ปาตินาค ซุปจากปาตินาค แต่ก็กินสลับสับเปลี่ยนไปมา ยังไม่ได้เดินไปดูพริกเลยพี่น้อง พริกฉันน่ะ จักดำหรือยัง สูนหรือยัง เพราะว่าน้ำแข็งมา หิมะก็มาปอยๆ หิมะละลายดอกจ้ะ เม็ดขาวๆ ลงไปก็ละลาย นี่ก็อาหารปุ๋ยอย่างดีจ้ะ ปุ๋ยสวนอย่างดี ฉันว่าไอ้ต้นลูกพลับฉันงามเพราะพวกนี้แหละจ้ะ ก็ไปโยนลงโยนลง ลูกพลับฉันงาม เก็บมาแล้วยังไม่ได้อวดเลยเด้อ ลูกพลับ นี่ เก็บมาแล้วแต่ยังไม่สุก ลูกใหญ่ๆ เห็นไหม ลูกนี้เหมือนจะมีแฝดเนาะ ลูกใหญ่ไหม เห็นไหม ใหญ่มากนะ อันนี้ ไหนล่ะ แก้วกาแฟ เห็นไหม ลูกใหญ่มาก ลูกพลับ หวาน เพราะว่ามันมีคนถามว่าหวานหรือฝาด หวานจ้ะ เพราะว่าคิดว่าร้านค้าที่เขาเอาต้นมาขายเนี่ย เขาไม่น่าจะเอาชนิดฝาดมาเนาะ เคยไปกินเมืองไทยแหละชนิดฝาดเนี่ย ลูกสวยๆ เนี่ย แต่ยังไม่ได้ผ่าดูสักลูก เพราะคิดว่ายังไม่สุกนะ สวยเนาะ <laughs> แป๊บนึงเอาขยะไปทิ้งก่อน นี่แหละ ฉันคิดว่าขยะพวกเปลือกหอม เปลือกผักอะไรเนี่ย ฉันจะไปใส่ถังสำรับ แล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรล่ะ เอาไปโยนใส่ในรั้วบริเวณที่เลี้ยงไก่อะ ไก่เขาก็จิกกิน ลูกก็น้ำหนักดีด้วยนะ สองลูกนี่น่าจะครึ่งกิโลอะ อย่างน้อยครึ่งกิโลน่ะ ลูกงามๆ นี่ รอลุ้น รอมันสุกสักหน่อยก่อนค่อยผ่า เดี๋ยวผ่าแล้วไม่สุกมันจะไอ้นี่เนาะ นี่แหละ วันนี้เก็บมาแล้วเก้าลูก เก้าลูกสวยๆ ด้วย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าลูกพลับจะปลูกได้ลูกสวยขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อ ดีใจมากเลยจ้ะ ดีใจมาก มีแพลนว่าจะไปซื้อมาเพิ่มจ้ะ พี่น้องป้องปาย ก็อยากทำจนแหละคลิปน่ะ อยากทำต่อเนื่อง แต่บางทีเราไม่มีเรื่องคุยเป็นกิจลักษณะก็ไม่อยากทำนะจ๊ะ นี่ก็เดี๋ยวจะเดินเข้าสวน จะไปถ่ายสภาพพริกให้ดูจ้ะว่าพริกฉันมันโสนหรือยังเนาะ ว่าจะขุดใส่กระถาง มีมะเขืออยู่หกเจ็ดต้น มะเขือเปราะน่ะ ขุดใส่กระถางขนเข้าบ้าน ก็อยู่บนบ้านชั้นดาดฟ้าก็ตั้งเป็นหกเจ็ดแปดหรือเป็น 10 กระถางแล้วอะ มันจะเต็มไปหมด มีแต่กระถางต้นไม้ ก็เลย อ่ะ ขุดก็ขุด ไม่ได้ขุดก็ทิ้ง เพาะเอาใหม่ปีหน้าเนาะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเพาะแหละ หาที่อุ่นๆ เนี่ยมันอยู่จ้ะ ถ้าไม่อุ่นมันไม่งอกจ้ะ อุ่นแล้วก็ต้องมีแสงด้วยเนาะ การเพาะต้นไม้ วันนี้ก็วันหยุดจ้ะ วันหยุดพักผ่อน 1 วันหยุด แล้วก็รวบเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะหยุด 3 วันจ้ะ เมื่อวานมีความรู้สึกเหนื่อยพี่น้อง ไม่รู้จะโทษอะไรดี โทษงานหรือโทษอายุดี ฉันก็ว่าอายุก็มีส่วนแหละ อายุด้วย แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยเนาะ ฉันกินยาลดไขมัน ฉันดูในติ๊กต็อกเขาบอกว่ายาลดไขมันไม่ดี ถ้าเป็นไปได้อย่าไปกินยาลดไขมัน ให้ลด งดพวกอาหารเกี่ยวกับไม่มีประโยชน์เอาเอง <coughs> อาหารมันๆ น่ะให้งดเอาเอง พวกแป้ง พวกน้ำตาลอะไรเงี้ย ให้ลดเอาเองดีกว่า ดีกว่ากินยาลดไขมันจ้ะ ก็เลย เออเนาะ หรือจะมีส่วน ก็เหนื่อยจ้ะ มีความเหนื่อย นี่ก็เป็นร้อนใน เพดานเจ็บหมดเลย ว่าจะกินยาพารา เป็น 4-5 วันได้แหละ ไอ้ร้อนใน ร้อนในนี่กินน้ำน้อยรู้อยู่ บางทีงานมันจ๋นมากก็ไม่กินน้ำอะ ไม่ได้กินน้ำ งานมันจ๋นหลายเนาะ เวลาทำงานนี่นะ มันเดี๋ยวมีอันนี้ทำต่อ นี่ทำต่อ มันก็คิดแต่เรื่องงาน มันต้องบอกตัวเองจริงๆ ว่า เออ ไปกินน้ำก่อน มันจะอะไรก็เดี๋ยวมาทำต่ออะไรเงี้ย จะดีกว่า แล้วพอดีวันนั้นน่ะ เราเป็นตัวหลัก แล้วก็ต้องมีคนมาช่วย แล้วก็ต้องคอยดูรายละเอียดงานตลอดว่าให้มันจบเรียบร้อย ให้มันทุกอย่างเรียบร้อย สมบูรณ์หมดน่ะ ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องกินน้ำ เป็นเลยจ้ะ เพดานออกร้อน เขาเรียกไม่ใช่ออกร้อน เป็นร้อนในจ้ะ นั่นแหละ กินน้ำนี่ ฉันนี่สำคัญ แต่คนอื่นคงจะคือกันแหละ แต่ว่าฉันนี่พอกินน้ำน้อยปุ๊บนี่ฉันเป็นเลยจ้ะพี่น้อง ก็ได้หยุด 3 วันรอบนี้ ครั้งแรกในหลายอาทิตย์แหละ หยุด 3 วันติดกันก็พอดีจะได้มีแรงเก็บเกี่ยวผสมผเสเรี่ยวแรงไว้ไปสู้ต่อไปจ้ะ มันเหนื่อยตรงที่ว่าคนไม่พอแล้วเราต้องแยกกันเนาะ แยกเป็นสองกะ จากจะไปรอบเดียวก็จะเป็นไปเช้ารอบหนึ่ง บ่ายรอบหนึ่ง มันจะเหนื่อย แล้วก็อันนั้นไม่ใช่ปัญหาดอก ปัญหาคือแยกร่างแล้วอะ ก็ยังในระหว่างเวลางานอะ ก็ยังไม่พอ คนไม่มีมาเติมเต็มอยู่ดี มันก็เลยเหนื่อยเป็นทวีคูณจ้ะ ทำอาชีพนี่ต้องยอมรับเนาะว่ามันเหนื่อย เออ เหนื่อยแล้วก็ต้องเสริมคน เอาตัวเองไปเสริมตัวเอง <laughs> เพิ่มพลังตัวเอง จากมีแรงประมาณ ถ้าทำแบบพอดีๆ สำหรับคนทำงานทั่วไป ก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเอง เพิ่มพลังขึ้นมาเองให้ได้ เหนื่อยก็ต้องทนสู้ ก็มีอาชีพก็ดีกว่าไม่มีแหละเนาะ อาชีพไหนมันก็เหนื่อยแตกต่างกันไปเนาะ บางอาชีพมันก็อาจจะเหนื่อยคิดในหัว บางอาชีพก็อาจจะเหนื่อยใช้แรงงาน ใช้ความสามารถแตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เอา <laughs> เสียงอะไรวะ เอาไอ้ลูกพลับสวยๆ มาอวด สวยงามแล้วก็ใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่มาก <laughs> ลูกพลับอะไร ทำไมมันใหญ่แล้วก็หนักด้วย เออ โอเค เดี๋ยวคุยกันใหม่เนาะ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ